สวัสดีค่ะมี้แอม LD นะคะ วันนี้มี้แอมนะคะจะพาทุกคนมาที่ร้านอาหารร้านโค้งเจ้าพระยานะคะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่แอมนะคะกินมาตั้งแต่ลูกตัวเล็กๆ จนตอนนี้นะคะ ลูกแอมเป็นหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวแล้ว อายุ 18 แล้ว แสดงว่าแอมกินมาแล้วประมาณ 18 ปีนะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่าร้านนี้มีเมนูเด็ดอะไรที่โดนใจพวกเราแล้วก็ทำให้เราติดหนึบกับร้านนี้มานาน 10 กว่าปีนะคะ ตามไปดูกันได้เลยค่ะ อาหารเต็มโต๊ะแล้วค่ะตอนนี้นะคะก็คือเราจะมาชิมกันเลย อันแรกเลยนะคะก็คือมีตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นเมี่ยงปลาช่อนนะคะ เป็น เมี่ยงคล้ายๆกับน้ำเมี่ยงคำนะคะราดบนปลาช่อนทอด ร้านนี้นะคะปลาช่อนแบบจะตัวใหญ่มาก ดูของแอมนี่เห็นไหมตัวใหญ่มากแล้วก็เครื่องเขาอร่อยมาก เป็นร้านที่กินกี่ครั้งรสชาติก็ได้แบบเดิมเลยนะคะ อร่อยทุกครั้งเลยไม่เคยผิดหวัง เวลาเราไปร้านทั่วๆไปที่แอมไปกินอ่ะ ส่วนมาก สมัยเนี้ยเขาจะ น้ำยำเขาอ่ะจะออกแนวที่เป็นน้ำตกใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นแบบเหมือน เมี่ยงคำโบราณที่เรากินกันอ่ะ เอามาราดที่ตัวปลานะแล้วดูปลาเขาดิแบบ ตัวจะใหญ่ไปไหนอ่ะสั่งทุกครั้งตกใจทุกครั้งแล้วก็สั่งเพิ่มทุกครั้งเหมือนกันนะ เนี่ย ดูปลาเขานะ เวลาเขากินนะเราต้องกินคู่กับ น้ำยำเขา มันจะเป็นน้ำเมี่ยงอ่ะตัวเองเหมือนเมี่ยงคำอ่ะ อร่อยมาก เป็นเมนูที่กินมาแบบ10 กว่าปีแล้วอ่ะยังไม่เบื่อเลยอ่ะ เปลี่ยนแฟนไป3 คนยังกินเมนูเดิมอยู่เลยอ่ะ อุ๊ยไม่ใช่แอมไม่มีแฟน ไหมมีคนเดียว นี่อันนี้ นี่นะคะ อ๋อดูไม่ชัดใช่ไหม ทีมงานบอกว่าดูไม่ชัดเดี๋ยวแอมทำให้ดูใหม่ นี่นะตัวเอง เนี่ยเขาจะมีถั่วนะมีตะไคร้สำหรับคนที่ชอบคนสมุนไพรแต่ว่าไม่ชอบสายเผ็ดใช่ปะอันนี้สายหวาน หวานหวานเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆอร่อยมาก มาถึงเมนูเด็ดที่เรา มาถึงแล้ว ต้องกิน นี่อันนี้เลย นี่ ตัวนี้เลย อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาของเราเนี่ยนี่ เนื้อกุ้งเขาจะแบบเด้งมากร้านเนี้ยเด้งทุกตัวบอกเลย แล้วก็น้ำจิ้มเขาจะแบบ สุดๆถ้าใครอยากได้แบบ feel แบบว่ากินกุ้งแม่น้ำข้างแม่น้ำนะรับรองมาที่นี่เลย นี่ ดูดิเนื้อกุ้งแบบว่าแน่นมากเลยอะดึงไม่ออก แอมใช้ความพยายามก่อนนะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่ ดู พี่เขานะ นี่ แล้วเราก็ เราชิมนะเราชิม เดี๋ยวทีมงานกำลังแบบว่าเพ่งเล็งเราอยู่ว่าเราจะกินของเขาหมดไหม อันนี้เราแบบจะชิมให้เฉยๆนะไม่ได้กินหมด เมนูถัดไปนะคะตัวนี้เลยเป็นเอ็นตุ๋นโค้งเจ้าพระยานี่ตัวนี้นะคะตัวนี้ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่า อร่อยมากแล้วก็มาทีไรนี่คือต้องโทรมาสั่งเลยไม่งั้นหมดไม่ได้กิน พี่เขาก็ใจร้ายเขาไม่เก็บไว้ให้แอมเนี่ยต้องโทรสั่งตลอดเลยเนี่ยตัวเนี้ย ต้องโทรจองล่วงหน้านะลูกค้าถ้าแบบอยากกินเนี่ยต้องจองไว้เลยถ้าไม่จองนะลูกค้าอาจจะแบบมาไม่ทันคนอื่นก็ได้นะนี่ เพราะพี่เขาจะไม่ทำเอาไว้เยอะนะเราก็จะได้กินสดๆอร่อยๆเลย นี่ตัวนี้เลยนี่เอ็นพี่เขาเนี่ยมันจะเป็นแบบก้อนๆอย่างนี้เลยแล้วก็ แอมจะชิมให้ดูนะ อร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะ เขาก็มีทั้งเอ็นตุ๋นเนื้อตุ๋นอยู่ในนี้นะ ตัวนี้ เป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อนะคะเป็นส่วนเนื้อ นะคะที่เราจะกินกันวันนี้ก็คือ อันนี้เป็น แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะคะอันนี้เป็นปลากายแบบว่า เขาเรียกอะไรนะปลากาย ล้วนๆเลยไม่มีผสม อย่างอื่นเลย ไม่มีแป้งด้วยเหมาะกับสายที่แบบว่าไม่ชอบแป้งนะที่ไรนะแบบ ถ้าหิวต้องนึกถึงร้านนี้เลยอ่ะคือแบบต้องใช่แน่ๆมันจะไม่หวานนะตัวเองรสมันจะออกเผ็ดๆนิดนึงแต่เด็กกินได้ ถ้าใครอยากกิน แกงเขียวหวานที่เป็นรสแบบโบราณนะคะแบบทำถึงเครื่องเลยไม่ใช่เหมือนแกงตาม ที่เราไปซื้อถุงละ20 40ที่แบบหวานหวานเลี่ยนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะอันเนี้ย เขียวหวานของเขาเนี่ยคือแบบเครื่องโบราณมากเผ็ดมากอร่อยมาก เดี๋ยวแอมจะชิมให้ดูอีกคำหนึ่งนะรู้สึกคำเมื่อกี้มันไม่ค่อยเต็มเลยอ่ะ ตัวเองดูลูกชิ้นเขานะอร่อยมาก อันนี้พี่เขาแบบ ทำทีละหม้อให้เราเลยคือแบบ เราสั่งเขาก็ทำนะไม่ใช่แบบว่าเขามาทำทิ้งไว้แล้วให้เรากินนะ ที่จริงอะ ถ้าเราสายไม่กินข้าวไงใช่ปะ เราก็ไม่ต้องกินข้าวแต่ว่าวันนี้แอมขอกินข้าวนิดนึง เพราะว่าแกงเขียวหวานมันต้องกินกับข้าวเนาะ ที่ร้านนี้เขามีขนมจีนด้วยนะแต่ว่าต้องสั่งล่วงหน้านิดนึง เจ้าของร้านน่ารักมากขอบอก โอเคนะคะที่เราชิมมาก็คืออร่อยทุกอย่างเลยแล้วก็รับประกันเลยแอมการันตีได้เลยว่าถ้าทุกคนมาแล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ ถ้า เรามาไม่ถูกนะคะก็คือ สามารถ search ไปที่ Google Map นะคะชื่อว่าร้านโค้งเจ้าพระยานะคะร้านที่เป็นลอลิงนะคะเป็นเงินล้านนะคะร้านโค้งเจ้าพระยาหรือว่าถ้ามาไม่ถูกยังไงนะคะโทรหาเจ้าของร้านได้เลยพี่สานะคะที่เบอร์ 0821056065 แล้วก็ 0870601015 นะคะสำหรับวันนี้ก็คือแอมฝากร้านนี้นะคะร้านโค้งเจ้าพระยาไว้ในใจของทุกคนเลยก็ลองมาชิมแล้วอร่อยไม่อร่อยยังไงก็เราก็มาคุยกันได้นะคะที่เพจนี้นะคะแต่รับรองเลยว่าร้านนี้แอมการันตีเลยว่าอร่อยแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ